สวัสดีครับผมกฤษณัยครับทำงานในรหัสชื่อ Income ครับ มาจากทีม Destination Group จาก To Touch Me นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการ ใช้งานเว็บไซต์ของ 24payturn นะครับ ก่อนอื่นเราเข้าที่ www.24payturn.com ครับ จะเข้ามาหน้าหลักแล้วก็เราเข้ามาล็อกอินครับ อย่างผมใช้รหัส Income นะครับ ก็ใส่ password ของเราที่กรอกไว้ตอนสมัครครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปหน้าหลักครับ ด้านบนเนี่ย จะเห็นว่าเป็นยอดคงเหลือในระบบของท่านนะครับ ข้างล่างจะเป็นแถบต่างๆครับที่ใช้งานนะด้านขวาเนี่ยจะเป็นตารางบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของเราครับชื่อสถานะวันหมดอายุของ สมาชิกในเดือนนี้ครับแล้วก็ การใช้งานล่าสุดหรือว่าผู้แนะนำ ชื่อผู้แนะนำอีเมลผู้แนะนำครับ ตรงกลางจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของบริษัทครับ เช่นประกาศเตือนต่างๆหรือว่า ถ้าระบบปิดปรับปรุงวันไหนอะไรยังไงครับ แล้วก็รหัส expire รหัสหมดอายุเราจะทำยังไงเงี้ยครับเราสามารถเข้าไปดูได้ครับ เข้ามาดูที่แท็บเติมเงินมือถือครับ ระบบเราเนี่ยสามารถเติมเงินมือถือได้ ทุกๆระบบนะครับ ก็จะมีเติมเงินของ A-Cash หรือว่าเติมเงินของเกมออนไลน์ได้ด้วยครับ ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างเติมเงินของ True แล้วกันครับ ตรงกลางเนี่ยสามารถใส่เพื่อที่จะเมม เป็นสมุดโทรศัพท์บันทึกช่วยจำได้ครับ ข้างล่างใส่ระบุ จำนวนเงินครับ แต่ละเครือข่ายเนี่ยจะได้รับส่วนลดไม่เท่ากันครับอย่าง dtac ก็จะเป็น 3.2% มันคอ 3.4 TrueMove 5.4 ครับ เสร็จปุ๊บคลิกเติมเงินครับ เขาให้เรายืนยันว่าเบอร์เนี่ยถูกไหม จำนวนเงินถูกไหมส่วนลดเท่าไหร่ครับ ส่วน service charge เนี่ยแล้วแต่เราครับ สมมติว่าเติมให้เขา20เราอาจจะคิดให้ เติมมือถือครั้งละ2 บาทได้ครับ เสร็จปุ๊บระบุ PIN code ครับ PIN code เนี่ยจะได้มาจากอีเมลตอนที่เราสมัครแล้วจ่ายค่าธรรมเนียมสมาชิกเสร็จครับ บริษัทจะส่งอีเมลมาครับ กดยืนยันเสร็จปุ๊บระบบก็จะทวนให้เราอีกครั้งหนึ่งครับ สักประมาณ2 นาที1 นาทีเนี่ยเงินก็จะเข้าโทรศัพท์คุณครับ ส่วนแท็บชำระสินค้าและบริการครับ หน้านี้จะเป็นการชำระ สินค้าบริการอุปโภคบริโภคต่างๆครับ เช่นค่าน้ำค่าไฟครับ กรุงเทพเขตต่างจังหวัด ชำระค่าอินเทอร์เน็ตบางบริษัทครับ ชำระ ค่าโทรศัพท์พื้นฐาน TUT TTNT ของ CAT เนี่ยครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์ของ True ก็มีครับ ค่าประกันรถยนต์ สินค้าธุรกิจขายตรง Amway ก็มีครับ ชำระค่ามือถือรายเดือนของ ทุกเครือข่ายครับ แต่ละ บริการก็จะมีค่าธรรมเนียมต่างกันไปครับ 5 บาท 10 บาท 15 บาทครับ ส่วนแท็บต่อไปครับเป็นประวัติทำรายการครับ จะเห็นได้ว่าสามารถเลือกหมวดหมู่แล้วก็รายการแล้วก็สถานะได้ครับ หรือว่าคุณต้องการแสดงข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่คุณสมัครสมาชิกก็ได้ครับแต่ก็จะเยอะหน่อยครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นไอคอนบอกเครื่องหมายว่าสถานะ เป็นยังไงบ้างครับ สามารถอ่านได้ครับ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยผมมา เติมเงินมือถือให้กับ เบอร์นี้ครับจำนวน 20 บาท ระบบก็จะบอกว่าส่วนลดเท่าไหร่ครับ ก่อนทำรายการมีเงินเท่าไหร่ หลังทำรายการเงินเท่าไหร่ครับ สถานะตอนนี้อนุมัติแล้วครับ ที่สำคัญเนี่ยบริษัทสามารถดึงเงินคืนหากเรา โอนเงินผิดเบอร์หรือว่าผิดเครือข่ายได้ครับ แต่ต้องทำภายใน 24 ชั่วโมงครับ จะมีค่าบริการ 3 บาท สำหรับบางคนที่เติมเงินมือถือให้อัน เบอร์อื่นเนี่ยก็สามารถปริ้นใบเสร็จได้ครับ ด้านล่างนี้ จะบอกทุกอย่างที่เราทำไว้ครับ เสร็จปุ๊บ มาที่หน้าสายงานครับ เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นการใช้งานเรื่อง ใช้งานบริการเกี่ยวกับเว็บครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการบริหารสายงานของเราครับ เข้ามาดูที่แผนผังจัดเรียงสายงานครับ สีเขียวจะเป็นรหัสเราครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรหัส ผู้ที่เราแนะนำมาครับ ผมจะยกตัวอย่าง ข้างล่างเนี่ยมีคนที่จ่ายเงินมาแล้วครับ สมัครเสร็จปุ๊บจ่ายเงินมาแล้วจะขึ้นด้านล่างครับ เราสามารถคลิกชื่อเขาครับ ตรงกลางเนี่ยสามารถคลิกว่าไปเลือกต่อใครได้ครับ ในที่นี้ผมจะทำสายเดียวก่อนก็คือสาย Inferno ครับ ผมจะต่อ Inferno เสร็จปุ๊บเราจะเลือกที่จริงจะเลือกซ้ายกลางขวาได้ครับ แต่ตอนเนี้ยมันจะว่างตรงขวา เราก็เลือกตรงขวาได้อย่างเดียวครับ เสร็จปุ๊บกดจัดสายงานครับ ทุกครั้งที่ทำธุรกรรมทางการเงิน หรือว่าทำเกี่ยวกับความปลอดภัยเขาจะให้เราใส่พินโค้ดครับ 4 หลักที่เราได้มาครับ กดยืนยัน ปกติถ้าทำยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเราต้องระวังหน่อยครับ การจัดเรียงสายงานเนี่ย สามารถจัดเรียงได้ภายในเที่ยงคืนของวันที่เขาจ่ายเงินค่าธรรมเนียมสมาชิกครับไม่งั้นระบบเนี่ยจะจัด เรียงอัตโนมัติจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างครับ พอเราจัดเรียงสายงานแล้วเนี่ยสังเกตว่าข้างบนเราเนี่ยเงินจะยังไม่เพิ่มครับเราต้องมาเปลี่ยน จาก คะแนนเนี่ย PV เนี่ยให้เป็นเงินในระบบก่อนครับ เมื่อกี้ผมลงรหัส1ท่านนะครับ ก็จะมีอยู่ 1,500 PV ครับ 10 PV เท่ากับ1บาท ดังนั้นเราจะได้150บาทครับ ใส่พินโค้ด กดโอนโบนัสเข้าระบบครับ บริษัทจะบอกว่าเราได้550ได้150บาท 1,500 PV ครับ บริษัทจะให้เราเสียภาษีหน้าที่จ่าย 3% ครับ ยอดเงินโอนเข้า สุทธิก็จะเป็น 145.50 บาทครับแต่บริษัทบอกว่าถ้าภายใน1เดือนเนี่ย ยอดรายได้เราตัดไม่ถึง 20,000 บาทเนี่ยระบบจะทำการคืนภาษีหน้าที่จ่ายให้ครับตาม ข้อกฎหมายของประเทศไทยครับ กดยืนยันครับ ตอนนี้เนี่ย ยอดเงินคงเหลือของผมด้านบนก็จะเพิ่มเป็น 1,090 บาทครับ แท็บเมื่อกี้ก็จะเป็นรายละเอียดโบนัสครับก็จะแจ้งเราตั้งแต่ภายในเดือนนี้ครับ เราสามารถดูทุกรายการได้ครับ แล้วแต่เราครับ นี่รายละเอียดประวัติภาษีครับเราสามารถดูได้ว่าเราเสียภาษีเท่าไหร่แล้วครับถ้าไม่ถึง 20,000 เขาก็จะคืนให้เราครับ มาที่แท็บต่อไปเป็นแท็บแก้ไขข้อมูลครับ เราสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้ข้อมูลธนาคาร การตั้งเวลาใช้งานเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านอะไรได้ครับเปลี่ยนพินโค้ดเปลี่ยน transfer รหัส transfer นี่คือรหัสที่เราสามารถ โอนเงินเสร็จปุ๊บแล้วส่งข้อความอยู่ในระบบของกสิกรครับ แท็บสุดท้ายคือแท็บ แจ้งโอนเงินครับ ในระบบเนี่ยสามารถแจ้งโอนเงินได้ อยู่3แบบก็คือ แบบแรกคือโอนเงินเข้าระบบ 24payturn ครับ ก็คือเราสามารถ จะไปโอนเข้าระบบสมมติโอน 1,000 ผมไปโอนที่แบงก์กสิกร แล้วก็มาดูบัญชีกสิกรของเขาว่าชื่ออะไรเลขอะไรครับเสร็จปุ๊บแล้วก็มาแจ้งในระบบว่าเราโอนแล้วนะก็คือว่าคลิกที่กสิกรเสร็จปุ๊บสมมติผมโอนตู้ครับ จำนวนเงินส่งโอน 1,000 ครับ ใส่จุดทศนิยมครับ ดูวันที่ให้ดีครับที่สำคัญต้องดูเวลาที่โอนให้ถูกต้องตามใบเสร็จครับไม่งั้นเขาจะไม่โอนเงินเข้าระบบเราครับเพราะว่าต้องมีพนักงานตรวจสอบครับ เสร็จปุ๊บกดแจ้งโอนเงินครับสักประมาณ 10-30 นาทีเนี่ยเงินก็จะเพิ่มขึ้นในระบบให้เราครับ ส่วนโอนเงินแบบที่ 2 ก็คือโอนเงินให้สมาชิกท่านอื่นครับ สมมติผมโอนให้ Inferno กดยืนยันครับ บริษัทก็ให้ยืนยันว่า Inferno เนี่ยใช่ชื่อนามสกุลจริงที่เราต้องการโอนไหมครับ สมมติผมโอน 100 บาทครับ บริษัทบอกให้ใส่จุดทศนิยมครับ เสร็จปุ๊บกดพินโค้ด ทำการโอนเงินครับ ยืนยันการธนาคารลองตรวจสอบให้ดีครับ เสร็จปุ๊บ เงินจาก 1,090 บาทของผมก็จะเหลือ 990 บาท โอนแบบนี้เนี่ยเงินจะเข้าระบบให้เขาทันทีครับ ดังนั้นเมื่อเขาสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยเราสามารถโอนให้เขา ล่วงหน้าได้ก่อนแล้วค่อยไปเก็บเงินสดกับเขาก็ได้ครับหมายถึงว่าขั้นแรกนะครับ เสร็จปุ๊บ แจ้งโอนเงินแบบที่ 3 ก็คือว่า พอเรามีโบนัสของเราคงเหลือในระบบเนี่ย เสร็จปุ๊บเราอยากนำมาใช้จ่ายประจำวันนะครับ เราสามารถโอนได้ตลอดเวลาครับ สมมติว่าผมจะแจ้งโอนเงิน ผมมี 990 ผมจะโอนออก 500 บาท ผมระบุพินโค้ดครับ เสร็จปุ๊บ แจ้งขอถอนเงินออกจากระบบครับ ระบบก็จะถามว่าให้เรายืนยัน การโอนเงินแบบนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3 วันครับ ไม่เว้นวันหยุดนะครับ ค่าธรรมเนียม ในการโอนเงินเนี่ยทาง 24 ไม่คิดครับ แต่ว่าธนาคารของท่านเนี่ยจะคิด ครั้งละประมาณ 10 บาทหรือว่า 15 บาทแล้วแต่ธนาคารครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะ แจ้งโอนออก ไม่บ่อยครับ และครั้งละมากหน่อยครับ ส่วนแถบสุดท้ายก็จะเป็นประวัติการโอนเงินครับ ประวัติในส่วนนี้ก็จะแจ้งว่าโอนระหว่างสมาชิกโอนเข้าระบบ แล้วก็โอนออกระบบครับ เราสามารถดูได้ครับ การใช้งานหลักๆของเว็บไซต์ 24payturn ก็จะมีแค่นี้ครับ ส่วนรายละเอียดลงลึกเนี่ยผมจะมาพูดในวิดีโอต่อไป วิดีโอนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการใช้งานในเฉพาะกลุ่ม Destination Group ของ To Touch Me ครับ มีอะไรสอบถามได้ที่ 0866571790 ครับ ขอบคุณครับ